วันนี้นะคะ ครูพี่ตุ้มนะคะบอสพี่ตุ้มพาพวกเรามาชมขั้นตอนการบรรจุนะคะ ครีมนวดสมุนไพรนะคะ อันนี้คือขวดสีฟ้านี่คือสูตรใบหมี่นะคะ ทุกคนค่ะ โรงงานของเราได้มาตรฐานนะคะ GMP ฮาลาลแล้วก็ ISO 22716 นะคะ หลายคนนะคะเรียกร้องมาบอกว่าอยากจะขอดูกระบวนการในการผลิตหรือขั้นตอนในการที่จะบรรจุครีมนวดแชมพูอ่ะวันนี้เราบรรจุครีมนวดนะคะ สูตรใบหมี่นะคะ ครูพี่ตุ้มจะพาพวกเรานะคะ มาชมกระบวนการในการบรรจุพร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลยค่ะเราเตรียมขวดนะคะ เตรียมขวดที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เตรียมนะคะ ครีมนวดทุกคนเห็นครีมนวดในถังไหมคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าถังพักนะคะ เพื่อจะนำจ่ายครีมนวดไปยังเครื่องนะคะ เครื่องบรรจุของเรานะคะ เสร็จแล้วจะมีพนักงานหนึ่งคนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนำขวดของแชมพูใบหมี่เข้าไปตรงในรางทุกคนเห็นไหมคะ กระบวนการนี้ค่อนข้างที่จะทันสมัย เราสามารถที่จะผลิตปริมาณนะคะ ได้ปริมาณที่เราต้องการเพราะว่าการทำหนึ่งครั้งเนี่ยคือจะค่อนข้างรวดเร็วเรามีถึง 4 หัวจ่ายด้วย ขวดแชมพูเนี่ยจะไหลนะไหลเข้ารางไปตรงนี้ แล้วจะมีพนักงานหนึ่งคนตรงนี้นะคะ เป็นน้องผู้ชายนะคะ เป็นน้องผู้ชายที่ปังจะทำการควบคุมนะคะ ควบคุม เครื่องนะคะเพื่อควบคุมการบรรจุนะคะ เครื่องของการบรรจุอ่ะเชิญกล้องใกล้ๆนิดนึง ทุกคนเห็นไหมคะว่า เวลาเราบรรจุเนี่ยเราจะบรรจุทั้งหมด 4 หัวจ่ายแบบนี้นะคะ 4 หัวจ่ายแบบนี้ก็คือ 1 บรรจุการบรรจุ 1 ครั้งเราจะได้ 4 ขวดและปริมาณนะคะที่ได้ก็คือ 400 ml มาตรฐานนะคะ คือ 400 ml แบบนี้นะคะ ทุกคนคะอ่ะเห็นไหมคะเขาจะจ่ายทีละ 4 หัวจ่าย 1 ครั้งที่กดลงมาเขาจะจ่ายนะคะ ทีละ 4 ขวดนะคะ ปริมาณที่จ่ายก็คือ 400 ml นะคะ ควบคุมนะคะด้วยระบบมาตรฐานที่เราเซตไว้น้ำหนักไว้เรียบร้อยแล้วว่าปริมาณบรรจุเนี่ยเท่ากันนะคะ 400 ml ทุกขวดนะคะทุกคนค่ะอ่ะเราได้มาตรฐาน GMP ฮาลา ISO เพราะว่าระบบเราสะอาดแล้วก็มีมาตรฐานแบบนี้หลังจากที่นะคะ จ่ายนะคะปริมาณ 4 ขวดจ่ายออกมาแบบนี้เรียบร้อยนะคะทุกคนเห็นไหม การบรรจุจะรวดเร็วนะคะ มันจะรวดเร็วกว่าที่เรามานั่งบรรจุมือกรอกมือแบบเมื่อก่อนเร็วเยอะมากๆนะคะ พนักงานอีก 2 คนตรงนี้จะเอาฝา จะนำฝามาใส่ขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็อีก 2 คนด้านท้ายทุกคนเห็น 2 คนด้านท้ายไหมคะ2คนด้านท้ายจะทำการปิดฝาเวลาเครื่องรันเนี่ยทุกคนค่ะมันจะเร็วมากๆเห็นไหมคะ เอาหลอดใส่เอาฝาใส่แล้ว2คนด้านท้ายก็จะมีการแบบหมุนฝาแล้วก็เก็บใส่ตะกร้าพอเก็บใส่ตะกร้าตรงโน้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะเราก็จะมีการนำ แชมพูที่บรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเช็คความสะอาดไปเช็คการรั่วซึมนะคะ แล้วก็ไปเช็คไปสุ่มเช็คปริมาณที่ออกมาว่าได้เท่ากับ 400 ml จริงหรือเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือกระบวนการบรรจุคร่าวๆนะคะ ของการทำแชมพูสมุนไพรวันนี้นะคะ อยากจะให้พวกเราได้รู้ว่าเรานะคะบรรจุได้ตามมาตรฐานสากลมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในการ ในความสะอาดมั่นใจได้ในมาตรฐาน GMP ฮาลาลแล้วก็ ISO ของโรงงานน้อยแชมพูสมุนไพร 4YL Thailand ค่ะ